เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้นะคะ ยามเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เรายังอยู่บนภูผาฟ้าน้ำนะคะอำเภอแม่แตงตำบลป่าแปะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนะคะ เราพามาดูแปลง เอ่อแตงกวานะคะ แตงร้านเนี่ยค่ะพี่น้องเรากำลังเก็บ
ไอเนียน ไอนี้ถ้าพะเนียนยังมีโอกาสโตใช่ไหมเนี่ยมันอย่างนี้นี่ก็ในแง่เป็นนี้เราจะไม่เก็บคนเสียเนียน
ผักผลไม้อยู่นะคะ อันนี้คือแตง เนี่ยค่ะ
เราเก็บ สี่เนียนถ้ากินแต่ประสบการณ์ชีวิตพอเรากินปั๊บมันจะถ้าว่าแกวันนี้มันจะแข็ง
โอ้ เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ทำอะไรกันอยู่คะ
เออเรามาเก็บแตงกวา ไร้สารพิษ
อืม ค่ะ
บนภูผาฟ้าน้ำที่บอกว่าปลูกยากขึ้นยากปรากฏว่าแตงกวาเรา
เป็นยังไงบ้างคะไหนขอดูผลผลิตสักนิดนึง
มันใหญ่ด้วยอืม มีแตงกวาให้กินโดยที่เราไม่ใช้สารเคมีเลยสักนิดเดียว
ค่ะ
เราใช้ วัตถุอินทรีย์ทั้งหมดแล้วก็ดูแลด้วยใจรักด้วยทำด้วยใจแล้วมันจะขึ้นมาสวยได้กินทุกวันวันละสองรอบได้ซ้ำไป
อืม ค่ะ แล้วปกติแล้วผลผลิตช่วงนี้ที่เราเก็บได้เนี่ย ประมาณกี่
เป็นเข่งเลยค่ะเป็นเข่งประมาณสักเกือบสิบโลค่ะแล้วก็
เป็นเข่ง อืม
บางบางทีก็เอาไปแบ่งปันด้วยแล้วก็เอาไปมันจะมีครัวบนตัวนี้ข้างบนก็ส่งไปกินแล้วก็ข้างล่างเราจะใช้เมนูในการใช้
ค่ะ
กินแบบธรรมชาติค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติก็คืออาจจะกินสดหรือกินแบบผัดใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ
อืมค่ะเดี๋ยวดูสิคะว่าตอนนี้ตอนนี้นี่คือเราเก็บขนาดไหนคะเนี่ย
นี่ตอนนี้เราเก็บมาแค่ร่องเนี่ยได้สองสองอยู่ค่ะ
บางส่วนเนาะ อ๋อเนี่ยค่ะโอ้เยอะเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคือก็มีให้เก็บทุกวันใช่ไหมคะช่วงนี้
ค่ะ มีให้เก็บทุกวัน
อืมค่ะ เนี่ยค่ะนี่นะคะ ตอนนี้ดูนะคะ ขนาดจากเดิมนี่เป็นเขาบอกว่าพื้นที่นี้จะปลูก ผักผลไม้ค่อนข้างยากนะคะ
นี่ค่ะ
อันนี้เราก็ปรับดิน
อ๋อ
จะจะถ่ายจะถ่ายรูปวันนี้ไหมคะ
ไปด้วย นะคะ อ่านี่นะคะ
อ๋อทำรายการอยู่ใช่ไหม
อ่า นี่ค่ะ
นี่นี่นี่
โอ้เยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ
เอา ถ่ายทั้งกะละมังเลย
อันเนี้ย
นี่นี่นะคะ
กิโลกว่า
ผลผลิตที่เราทยอยเก็บเกี่ยวใช้เวลากี่เดือนเดี๋ยวเราไปลองพูดคุยกับพี่น้องที่เขาดูแลเดิมอยู่นะคะ เจริญธรรมค่ะน้องต้นหลิวค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ แปลงนี้คือแปลง
แปลงแตง
แคนตาลูป
อ๋อ อ๋อแตงกวา
<laughs> เราจะมีจะมีแซวไปเรื่อย
อ๋อจะมีแซวเพราะว่า เอ่อเดิมเนี่ยที่เราเรามาปลูกครั้งแรกค่ะอ่าพี่น้องทีมเนอร์เซอรี่บอกว่าเป็นต้นพันธุ์แคนตาลูปซึ่งทีมกสิกรรมที่มาปลูกเนี่ยเป็นทีมพาณิชย์
ๆค่ะ ค่ะ
อ่าไม่เคยทำแปลงมาก่อนนะคะแล้วก็ปลูกกันตรงนี้คือ ห้าแปลง หนึ่งร้อยหกต้นค่ะ
โอ้หนึ่งร้อยหกต้นในนี้
ค่ะ
ค่ะทั้งหมดห้าแปลงใช่ไหมคะแล้วเราเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนไหนพอจะให้ข้อมูลได้ไหมคะ
ค่ะ เดือนเมษาค่ะ
อ๋อเดือนเมษาวันนี้วันที่มิถุนาก็ประมาณสองเดือนนิดๆโอ
เมษายน มิถุนาค่ะ ค่ะแต่ว่าพฤษภาพฤษภานี่คือแตงกวาเริ่มเริ่มเริ่มให้ผลแล้ว
้ เริ่มติดแล้วอ๋อพฤษภาหนึ่งเดือนเองเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
โอ้เร็วมากเลยนะคะนี่แล้วแล้วเราปลูกนี่เราใช้อะไรบ้างคะในการปลูก
เราปลูก ตอนที่เราเอ่อตีแปลงครั้งแรกเนี่ย เราก็ใช้หยวกกล้วยค่ะ แล้วก็ปุ๋ยพืชสดนะคะ ใส่กลางร่อง
ค่ะ
แล้วก็กลบดิน แล้วก็ให้เขาย่อยสลายประมาณสักสองสามวันนะคะ แล้วเราก็เอาต้นอ่อนมาลง
ค่ะ
ตอนที่เอาต้นอ่อนมาลงเนี่ย ลงเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาหยวกกล้วยสดนะคะ อ่า ปูปูพื้นไว้ให้เขามีความชุ่มชื้น ความเย็นเพราะช่วงเมษามันร้อน
ค่ะ
อืม แล้วก็สักสักประมาณหนึ่งเขาก็จะเริ่มเลื้อยค่ะ เลื้อย แล้วเราก็เริ่ม
ทำค้าง
ตั้งค้างไม้ไผ่
แล้วจริงๆแล้วเราต้องทำเป็นแบบไนลอนแบบนี้ไหมคะเนี่ย
อืม ถ้าถ้าไม่มีก็ได้ค่ะ แต่ว่าพี่น้องเขาเอาขึ้นมาให้
ก็เลยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์
ใช่เพราะว่าถ้าถ้ามีค้างไนลอนตรงเนี้ยค่ะเขาจะเลื้อยได้เป็นแผงแล้วก็เราก็จะเห็นแตงกวาแบบนี้
ค่ะ จะเห็นชัด
ได้เห็นชัด
นะ
ใช่ มันประโยชน์ของไนลอนคือตรงเนี้ยค่ะ ชัด
อืม
แล้วเราก็จะเห็นพื้นที่เนี่ยเขาก็ทำเป็นเลื้อยดิน แต่ว่ามันจะหายาก แต่ถ้าทำเป็นเลื้อยเป็นค้างไม้ไผ่อะจะหาผลง่ายกว่าค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้เรามาดูนะคะ ห้าแปลงทั้งหมด
อืม
คือเราใช้ทั้งหมดร้อยกว่าต้น
ร้อยร้อยร้อยกว่าต้น
นะคะ ค่ะประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะเราก็เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้ว
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ย เห็นเมื่อสักครู่นี้ได้พูดคุยกับพี่เขียว บอกว่าประมาณสิบกิโล
อืมอืมได้ได้เยอะ
เนาะ
ก็คือถ้าถ้านับเป็นตะกร้าหรือกะละมังก็ได้สามตะกร้าหรือสามกะละมังต่อวันนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะเท่ากับว่าตอนนี้นี่เราได้นำมาบริโภคในชุมชนเราด้วย
ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่ง่เรานำลงไปแบ่งปัน
ใช แบ่งปันด้วยค่ะ
ที่แค่แบ่งปันด้านล่างของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วได้นำไปแบ่งปันทุกวันเลยไหมคะ
ได้เลือกอ่าถ้าเป็นแตงกวานี่ก็จะเป็นบางวันค่ะถ้าเคยที่ที่ที่มีมาก
จะเป็นบางวัน
เพราะว่าที่หลักๆทุกวันที่แบ่งปันก็คือยอดฟักทอง เพราะว่า
อ๋อ
อ่าชาวชุมชนเขากินทำเป็นกับข้าวได้หลายอย่าง เป็นแกง เป็นผัด เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีผักบุ้ง
ค่ะ ผักบุ้งอืม
ผักบุ้งเป็นหลักที่เขารับประทาน
ค่ะ ก็เห็นบอกว่าผักบุ้งนี่ก็โอ้โหเป็นแบบ
อืม
สวยงามเป็นนิ้วเลยเนาะตอนนี้โตเลยเดี๋ยวไว้
ใช่ค่ะโต
เดี๋ยวเราจะพากันไป
ค่ะ
พาท่านผู้ชมไปดูแปลงผักบุ้งเนาะถ้ามีเวลา
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่เอมดู
แล้วใน ค่ะ
อ่า ต้นที่จะทำเป็นพันธุ์นะคะ
พันธุ์อ่านี่นะคะ
เห็นว่าเขาใหญ่ใหญ่เท่าหน้าแข้งเลยนะคะ
เนี่ยค่ะ พันธุ์ที่เราเก็บนะคะ เราจะทำพันธุ์ เราก็จะเอามาเป็น เอ่อผลผลิตต่อไปได้
ด้านด้านด้านนี้จะชัดนี่เนี่ยค่ะ
ด้านนี้อ๋อนี่ใหญ่มากนี่นะคะ
เราจะให้ดู
อืมจาก
คือเขายาว
จากทีมพาณิชย์นะคะ ก็คือสู่เป็นทีมกสิกร
อ่า อ่า นี่คือที่เราห่อไว้ที่เราจะทำพันธุ์นะคะ
กสิกรรม ค่ะ
เนี่ยค่ะ เทียบเทียบกับแขนเนี่ยค่ะ
อ่าเทียบแขนนิดนึงอ๋อใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
อ่า คือยาวยาวใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาสมบูรณ์แล้วก็ปล่อยให้โตเนี่ยก็คือพันธุ์เขาจะใหญ่ประมาณนี้เลย
อืมอันนี้คือเราห่อเพื่อที่จะยังให้เลี้ยงเขาอยู่หรือว่ายังไงคะ
ค่ะคือหนึ่งให้เลี้ยงเขาแล้วก็ให้พี่น้องทราบว่าอันนี้จะทำพันธุ์จะได้ไม่ต้องเก็บ
อ๋อ
อืม
อันนี้นะคะ ตอนแรกๆเล็ก ๆ อย่างนี้ คือเวลาคนเก็บก็ต้องดูด้วยเนาะ
ค่ะ
ถ้าเล็กเกินไปเราก็จะยังไม่เก็บนะ
ค่ะ
รอรอให้เขาโตสักนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
ระยะหนึ่ง แล้วเราก็เก็บผลผลิต ซึ่ง
ค่ะ
คือลงมาดูเนี่ยนะคะ
อืม
เห็นเยอะจริงๆเลยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย แล้วก็ดกมากด้วย
ยังเห็นอยู่เลย
นี่นะ ทุกมุมเลยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยเสียด้วยเนาะ
ใช่ทุกมุมเลยค่ะ นี่
ไม่ค่อยเสียหาย
ไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนด้วยคือแตงกวาไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนด้วยค่ะ
นะคะ ไม่ค่อยมีแมลง อืม แล้วแตงกวานะคะ ก็เป็นผักฤทธิ์เย็นนะคะ เป็นผักฤทธิ์เย็นที่เรากินดีเลยเนาะ ถอนพิษร้อนได้ดีเนี่ยค่ะ โอ้ผลผลิตเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้นี่เป็นช่วงของการนำเสนอผลผลิตจากแปลงเกษตรบนภูผาฟ้าน้ำนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
เราทำให้เห็นเลยนะคะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีจริงๆ
ใช่ค่ะ
นะคะเราแค่เรามีอินทรีย์วัตถุก็คือจากพืชสดนะคะ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเรื่องของการเพิ่มศีลอันนี้สำคัญเลยนะคะ
ใช่ค่ะอาจารย์บอกว่าถ้าถ้าเพิ่มสีแล้วเนี่ยผลผลิตก็จะดี
ว่า ใช่ความเพิ่มการเพิ่มศีลของเรานี่คือการปฏิบัติที่
อืม
มันก็จะส่งผลไปถึงวัตถุจริงๆนะคะเนี่ย
ค่ะ
อ่านี่ค่ะโอ้เด็ดกันสดๆเลยเนาะนี่
นี่ค่ะเห็นไหม
นี่นะคะ
แตงกวาเยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูแบบเขียวชะ
<laughs>
เขียวชอุ่ม นี่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เออ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นแปลงแตงกวานะคะแต่ถ้ายังไงก็ เรามีอ๋อเห็นได้ยินว่า เคปกูดเบอร์รี่ก็ออกผลแล้วใช่ไหม
อ๋อ ออกออกแล้วค่ะออกผลแล้วไปดูกันค่ะ
อ่าไปเราไปดูกันนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสัญญาณเน็ตหลุดอะไรยังไงก็ เราก็จะ live stream ไปใหม่แล้วกันนะคะ
อันนี้คือเคปกูดเบอร์รี่นะคะดู
ค่ะ โอ้ยนี่ไงคะนี่มาแล้ว
ผลมาแล้ว
ผลมาแล้วนะคะนี่ออกแล้วเหมือนกันนี่นะคะ
อ่าค่ะ
ก็ทยอยออกเหมือนกันนะคะ
เป็นเป็นผลไม้
อันนี้นี่ถือว่าสุกหรือยังคะทานได้หรือยัง
ยังค่ะต้องต้องรอให้ใบเขาเหลือง
เป็นใบเหลืองๆอ่า
เหลืองก่อนค่อยเก็บนะคะ
ประมาณกี่แปลง
ทีเนี้ยใช้ สองเบิร์มนั่นค่ะแต่เบิร์มนี้จะเยอะกว่า
ค่ะ
คือใช้ระยะเวลาสามเดือน
สามเดือน
ถึง ใช่ค่ะถึงจะออก ถ้าถ้าถ้าเทียบผลไม้กับผักเนี่ยอย่างแตงกวาแตงกวาใช้เวลาแค่เดือนเดียวก็ได้กินผลแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เคปกูดเนี่ยสามเดือนค่ะ
อ่านี่นะคะจะเห็นได้ว่านะคะเนี่ยค่ะเราทำเป็นเบอร์เบอร์ barrier culture วิธีการทำ
บาลายเคาน์เตอร์
barrier culture ของเราทำยังไงบ้างอะคะ
ก็คือ barrier culture ก็คือเอาเอากองดินเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็แหวก
ค่ะเนี่ยค่ะกองดินเนาะให้ดู
ตรงกลาง
ค่ะ
เอา เศษไม้ใบไม้กิ่งไม้นะคะแล้วก็กลบลงไปนะคะแล้วก็ถมจะเป็นพวกหยกหยกกล้วยหรืออะไรนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ ค่ะ
เสร็จปุ๊บแล้วก็ เอ่อลงด้วยหญ้าแห้งเอ่อหญ้าแห้งหรือเศษใบไม้ค่ะแล้วก็ปลูก
แล้วก็ลงผลผลิต
แล้วก็ใช่แล้วก็ปล่อยให้เขาจริงๆก็ปล่อยให้เขาย่อยสลายประมาณสักหนึ่งวันสองวันหรือเป็นอาทิตย์แต่บางทีก็ปลูกเลยก็ได้ค่ะ
อืมแล้วเราก็รดน้ำเราเราต้องเติมปุ๋ยอะไรอีกไหมคะปุ๋ยเคมีปุ๋ย
<laughs> ใช่ คือถ้า ไม่ไม่ค่ะที่เราใช้คือน้ำปัสสาวะหมักกับพวกเปลือกผักผลไม้ค่ะแล้วก็นำมาลด
อ๋อ อื
แล้วก็อาจจะเป็นแบบพวกจุลินทรีย์โดยใช้น้ำซาวข้าวน้ำปัสสาวะแล้วก็ใช้เปลือกผลไม้ที่มีฤทธิ์หวานเพราะว่า
ม เป็นตัวเร่งผล
พี่น้อง ใช่พี่น้องบอกว่าถ้าผลไม้ฤทธิ์เปรี้ยวน่ะไม่ไม่เหมาะที่จะนำมาลดกับไม้ผลค่ะเพราะว่าเขาจะทำให้มีสารอะไรสักอย่างทางทางเคมีแต่ไม่แน่ใจแต่ว่ามันจะทำให้เอ่อใบเขาเหลือง
อืม
อืมค่ะเขาก็แนะนำมาว่าผลไม้ฤทธิ์เปรี้ยวอย่านำมารดน้ำต้นไม้
อืม อื มค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราก็จะใช้เป็นผลไม้ฤทธิ์หวานเพื่อจะเป็นการ
ฤทธิ์หวานพวกกล้วยพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นตัวกระตุ้นการเร่งผลเนาะเออทางด้านนู้นเห็นมีอะไรขึ้นแล้วแวบๆเหมือนกัน
อ่า อ่า อ๋ออันนั้น อันนั้นเป็นแตงกวาเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอคะ
แต่ว่าแตงกวามัน
แตงกวาทำไมมันดูกลมๆเหลือง
แตงกวานี้เห็นพี่น้องบอกว่าเขาโดนเพี้ยเจาะตรงตรงเนี้ยค่ะ
ๆอ๋อค่ะ นี่นะ
แตงแตงที่ไม่ได้อยู่ในในไร่นู้นน่ะ จะโดนเพี้ยเจาะ
อืมตรงบริเวณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ยเขาก็มาเจาะมันก็จะไม่โต
ค่ะอืม
มันก็จะเป็นป้อมป้อม
แต่กลมๆเนาะแต่ถ้าเกิดถ้าถ้าโตได้เนี่ยถ้าทางใจใหญ่นะคะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะอย่างอย่างนี้พี่เอ็มค่ะเนี่ย
ค่ะอ๋อ
พอพอเพี้ยเจาะเนี่ยค่ะ จะสังเกตเลย พอเพี้ย
เขาจะหยุดการเจริญเติบโต
อ่ามันเขาจะเขาจะไม่ยาว เขาจะป้อมป้อมน่ะนะถ้า
อ๋อเหมือนอยากจะโตยาวไม่ได้
ถ้าเทียบอ่า ถ้าเทียบ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าเทียบเขาเขาจะไม่ยาวต่อเนี่ย เขาจะโดนเพี้ยเจาะตรงเนี้ย
อือฮึ
เขาจะไม่ยาวต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยนะเพราะว่าในในส่วนของการที่เราอยู่กับธรรมชาติเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วซึ่งเราจะมีแมลงในการที่มารบกวน
อ่าใช่ค่ะเราก็ได้ ค่ะ อืม
ในเรื่องของพืชพันธุ์ของเราแต่เนี้ยโดยปกติแล้ว
อืม อืม
อาจารย์ก็จะสอนให้เรา
อืม
บอกเราเนาะเรื่องของการวางใจแล้วก็เรื่องของการที่ไม่เบียดเบียนกันก็คือบางทีเราก็แบ่งให้เขารับประทานไปบ้าง
อืม อืม
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ารบกวนเรามากเราก็จะพาเขาไปสู่ใน จุดที่เขาควรจะอยู่อย่างเช่นช่วงก่อนหน้านี้เรามี
อ่าค่ะ
แมงไฟเดือนห้าถูกไหมคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็เราก็พาเขาไปอยู่ในจุดที่เขาอยู่พาเขาขึ้นไปเขาบนภูเขาที่เขาสามารถหาแหล่งอาหารได้
อืม อ่า
โอ้อันนี้แปลงนี้สดสดสวยงดงามมากเลยอ่ะ
อันนี้ สวยมากเลยให้ทายคือแปลงอะไรเอ่ย
เออนี่นะคะนี่นะคะดูค่ะจากเดิมนี่เราจำได้ว่าตอนที่เราถ่ายนำเสนอใหม่ๆนี่มีแต่ค้างนะคะนี่ดอก
อ่า ดอก ค่ะ อันนี้คือดอกถั่วฝักยาวนะคะทุกคน
อ่านี่ นี่ค่ะดอกถั่วฝักยาวนะคะ
ค่ะ เขาจะมีสีม่วงคล้ายผีเสื้อ
ค่ะ
สีม่วงอ่อน สีม่วงอ่อนๆนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ทำถั่วฝักยาว คือถั่วฝักยาวกับแตงกวาเนี่ย ระยะเวลาปลูกจะไล่เลี่ยกัน
ค่ะประมาณกี่เดือนคะ
ค่ะ ก็ ประมาณ เอ่อ ตั้งแต่เดือนเมษาเหมือนกันนะคะ
อ๋อก็ปลูกพร้อมๆกันนะ
ใช่ค่ะ
อ่าเนาะปลูกประมาณเมษา
เมษาพฤษภามิถุนาสองเดือน
แล้วก็ช่วงนี้ก็ประมาณเดือนสองเดือน
ช่วงนี้เนี่ยเริ่มเริ่มออกแล้วค่ะเนี่ย
โอ้โหเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าการทำงานด้วยการที่ให้โดยที่ไม่คิดจะเอาอะไรจริงๆนะคะเพราะว่าตอนที่เราปลูกเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะมาปลูก
เดี๋ยวไปเก็บให้ดู
ปลูกไปเพื่อที่จะนำมารับประทานกันในชุมชนด้วยแล้วก็จะแบ่งปันให้กับพี่น้องอยู่แล้วนะคะ
เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะโอ้
เก็บกินได้แล้วค่ะตอนนี้
ยาวด้วยแล้วโดยปกติ ถั่วฝักยาวด้านนอกนี่ส่วนใหญ่ที่ข้างนอกเขาเขาบอกว่าปลูกยากใช่ไหมแล้วต้องใช้เคมีอันนี้นี่ค่ะยาวเลย
อืม ใช่ อืม นี่เราเรา
ไร้สารพิษนะคะไร้สารพิษ
เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะ เราใช้ เอ่อ จริงๆถั่วฝักยาวแทบไม่ได้ใช้รดอะไรเลยรดน้ำเป็นหลัก
อืมไม่ได้บำรุงอะไรด้วย
ไม่ได้บำรุงอะไรมากรดน้ำเป็นหลักแล้วก็
ค่ะ
เอ่อใช้ฉี่รดบ้าง น้ำปัสสาวะรดนะคะ
อืม
บ้างเท่านั้นเอง อย่างที่อาจารย์บอกค่ะ เพิ่มศีลค่ะ ผลผลิตจะดี
โอ้นี่นะคะเคล็ดลับเคล็ดลับ
เพิ่มศีลค่ะ เพิ่มศีลค่ะทุกคนผลผลิตจะดี
ค่ะเพิ่มศีลนะคะเพิ่มศีลก็คือศีลห้านะคะใครไปสู่ศีลแปดศีลสิบก็ได้นะคะ
อืม อืม
ก็แล้วแต่เนี่ยเนี่ยค่ะโอ้กำลังเก็บผลผลิตกัน
อืม
อย่างมีความสุขเลยนะคะเนี่ยค่ะ เพราะเวลาเขามีดอกปุ๊บเนี่ยคือเขาก็จะติดดอกไปแล้วก็จะ ออกเป็นผลให้เรารับประทานใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เยอะค่ะบางทีอยู่อยู่ฝั่งนู้นมันไม่ได้เข้าไปดูอันนี้ก็มี
อืม เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะมีเราก็จะมีทั้งแตงกวานะคะ แล้วก็เอามา
แตงกวา
เอ่อถั่วฝักยาวเดี๋ยวเราก็จะนำมาทำเป็น
ถั่วฝักยาว อาหาร
ตำแตงก็ได้เป็นอาหารไปประกอบอาหารนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ มีพี่น้องเราบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกสดชื่นได้พลังนะคะ
อืม
ก็ทุกท่านก็สามารถที่จะนำไปปรับประยุกต์ใช้กับ่ที่บ้านท่านได้นะคะ
ใช
ก็ดูว่าตรงบริเวณไหนที่มีพื้นที่นะคะ ไม่ไม่ต้องใช้พื้นที่มากเลยนะคะ ก็อาจจะค่อยๆเริ่มทำแปลงผสมผสานก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราปลูกสำหรับที่จะรับประทานในครัวเรือนนะคะ เราก็อาจจะปลูก
อืม
ผักพืชหลากหลาย แต่เพียงอย่างที่บอกละค่ะ แล้วก็นำวิธีของอาจารย์นะคะ
อืม
ก็เรื่องของการทำ balanced culture เนาะมันก็จะเป็นการที่เราแทบจะไม่ต้องใช้
ค่ะ
ใช้จ่ายเงินน่ะ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนที่เราไม่ไม่รู้เนี่ย เราก็จะต้องไปซื้อปุ๋ยใช่ไหม
อืม
การซื้อปุ๋ยนี่เราก็ต้องใช้เงินซื้อแล้ว
อืม
กว่าอย่างแรกๆเนี่ยที่ลงทุนนะแต่ก่อนนี้ที่ทำเนี่ย พอไปซื้อวัสดุนู่นนี่นั่นก็หมดค่าใช้จ่ายไปเยอะแยะเลยเนาะผลผลิตก็ได้น้อยด้วยนะคะ
ค่ะ
แถมสุดท้ายถ้าเกิดเราใช้เคมีมากๆเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้ดินเสีย
ค่ะ
แล้วสุขภาพของผู้รับประทานเองก็เสียด้วยนะคะ การที่เรามาฝึกการรับประทานอาหารที่ไร้สารพิษนี่แหละค่ะ จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ก็ท่านใดตอนนี้ที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสดีเลยทีเดียวนะคะ ว่าเราจะได้ นำวิชาความรู้ของ การที่เราได้เรียนรู้ เพราะว่าเราเป็นค่ายสุขภาพพึ่งตนเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถพึ่งตัวเองได้เนี่ย มันก็จะเรื่องของสุขภาพดี เราก็ต้องไม่ป่วยแล้ว
ค่ะ
เนาะ การป่วยเนี่ยอาจจะมีบ้าง แต่เราก็จะมีวิธีการดูแลที่
อืม อืม
ถูกต้องถูกตรงมากขึ้น
ค่ะ
ก็ ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะจะ จะแนะนำท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คืออาจารย์บอกว่าเพื่อนพืช เมื่อวานที่อาจารย์พูดเรื่องวัชพืช
เพื่อนพืช ค่ะ
ต่างๆที่พี่น้องเห็นอย่างนี้นะคะ ถ้าหาอะไรไม่ได้เลยปุ๋ยอะค่ะนำนำวัชพืชต่างๆเหล่านี้
มาทำปุ๋ย
นำทำปุ๋ยค่ะ
เออค่ะ
มาสับ เอามาสับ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 นะคะ แล้วก็ลงแปลงแล้วก็เอาดินกลบ เขาก็จะเป็น
อืม เป็น เป็นพืชพืช
เป็น
เออเขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยชั้นดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสังเกตดูนะคะว่า
อ่าปุ๋ยที่ดี ใช่ อืม
เนี่ยวัชพืชโตงามมากก็จะเป็นในตัวเขาเองเขาก็จะมีธาตุอาหารอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะนำมาเป็นปุ๋ยให้กับพืชผักของเราได้นะคะ
อืม
อย่าง อย่างในแปลงเล็กๆแปลงน้อยที่ลองทดลองปลูกดูข้างในก็เหมือนกันนะคะ น้องหลิว
ค่ะค่ะ
คือพอเรา ต้องเรียกว่าได้อานิสงส์จากพี่น้องเขามีเศษอาหารใช่ไหมคะเศษเศษอาหารเนี่ยเขาก็จะไปโยนลงแปลง
อืม
ปรากฏว่าในแปลงเนี่ย มีเก็บ ก้าของมะละกอได้ประมาณสามสิบกว่าต้นค่ะแล้ว
มีมะม่วงด้วยใช่ไหมพี่เอ็มอ่ามีมะม่วงด้วย
มีมะม่วงใช่มีมะม่วงมีมะละกอคือจากเศษอาหารที่พี่น้องทำแล้วก็คือทานแล้วก็ เทลงไปในแปลงนะคะปรากฏว่าขึ้นเองค่ะ
อืม
ขึ้นเองเราก็ตามไปแค่ย้ายต้นกล้าของเขาออกมาแล้วเราก็จะนำพอหลังจากที่เหมือนกับกลายเป็นว่าเป็นแปลงเพาะชำไปเลยนะในตัวได้ปุ๋ยด้วยในขณะเดียวกันก็
อืม อืม
คือแล้ว เมล็ดพันธุ์ที่เกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้ไป
อืม
ให้เขาไอ้เนี่ยนะคะเขาจะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษน้องหลิวเพราะว่าเขาสามารถที่จะเขาเรียกว่าที่ดูอยู่ในกองปุ๋ยเนี่ยเวลากว่าจะปุ๋ยจะถูกมันจะถูกการย่อยสลายแล้วก็จะมีความร้อนซึ่ง
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
สิ่งเหล่านี้ที่เขาสามารถเกิดขึ้นเองได้เนี่ยเขาจะมีความแข็งแรงเพราะก็เลยได้ย้ายแปลงเขาออกมาเนี่ยก็รอรอระยะเวลาแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลงเท่ากับว่าเราก็จะมีมะละกออีกสามสิบต้นที่เราจะไปลงเป็นพันธุ์ได้แล้วมะม่วงนี้รู้สึกประมาณห้าหกเอ้ยมากกว่าห้าหกต้นนะ
<laughs>
แบบเยอะเหมือนกันนะบอกว่ามองเสร็จปุ๊บอ่าแล้วก็วันนั้นเราได้ย้ายลงแปลงเนี่ยประมาณสามต้นแล้ว
อ่า ค่ะ
ก็ยังมีอยู่เราก็ค่อยๆย้ายกันออกมานะคะอันนี้ก็
เก็บ
เนี่ยค่ะ
อ่าข้างในนี่ค่ะพี่เอมดูเนี่ยค่ะเก็บเขาเก็บไม่ทันก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่เอม
เนอะไหนเอ่ยไหนเอ่ย
เขาจะฟูมากเลย
มันจะบวมใช่ไหมนี่บางทีมองไม่เห็นเนาะเพราะว่าแน่นมากโอ้นี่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 อ่ะนะเดี๋ยว
ใช่เขาจะบวม เนี่ย ดูดิ เนี่ยค่ะเก็บไม่ทันค่ะทุกคน
อ่าให้ให้ดูให้ดูไกลๆสักนิดหนึ่งนะคะความยาวนี่นะคะ
พอ พอเราเก็บไม่ทันเขาจะยายอย่างนี้แล้วเขาก็จะฟูอย่างนี้เลยค่ะ
เออเนาะ
อืม
คือจริงๆแล้วข้างในเม็ดก็อวบๆนะ
อ่าใช่ใช่
เพราะวันก่อนนี่ได้ขึ้นไปแปลงด้านบนเหมือนกันนะคะก็โอ้นี่ค่ะ
อืม
เป็นไปแปลงด้านบนก็จะเห็นนะว่าเป็นถั่วถั่วเขียว
ถั่วเขียว
ถั่วเขียวก็เริ่มเก็บมาเยอะเหมือนกันนะคะตรงนี้เลย
อ่าเนี่ยเนี่ยข้างในตรงกลางเนี่ยค่ะเราที่เราไม่เห็น
ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็เก็บกันสดๆกินกันสดๆนะคะ
อืม
เนี่ย
คือเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษค่ะ
เยอะมาก
farm to table
อ๋อค่ะ
คือเก็บจากแปลงเอาไปปรุงขึ้นโต๊ะแล้วก็กินอาหารแบบสุขภาพค่ะไม่ไม่มีสารเคมีเลย
อืม ค่ะเราจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ เรามีซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่มากนะคะแล้วเราก็สามารถเขาเรียกว่าเป็นครัวขนาดใหญ่เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครที่แค่กิน
อ่า
เอ่อผักสดนะคะไม่ต้องปรุงเนี่ยเราก็สามารถเด็ดแล้วก็ทานได้เลยนะคะเพราะว่า ผักที่ไร้สารเคมีอะเนาะ
คือดูสิคะทุกคนพอเราพอเราพอเราไม่ได้มาเก็บเขาใหญ่ขนาดนี้เลย
<laughs> ค่ะ
เออ
เนี่ยค่ะพอเราทานอาหารที่แบบว่า ไม่มีสารเคมีเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาล้างเนาะประหยัดเวลาประหยัดน้ำ
อืมอืม อืม อืม
ปลอดภัยไร้กังวลอีกต่างหากพอกินไปแล้วร่างกายแข็งแรงเห็นไหมคะถ้าอย่างนี้มาปุ๊บเนี่ยเราสามารถเด็ดไปปุ๊บแล้วเราก็
อืม อืม
ทานได้เลยถ้ามา ไม่ได้สกปรกด้วยนะคะเนี่ยนี่ค่ะ
อืม
ดูนะคะว่าของเขาเขาอยู่บนค้างเนาะ
อยู่บนค้างโดนน้ำฝน
บนค้างก็จะ อ่า
อ่า
เห็นแล้วก็มีผู้ชมทางบ้านบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกสดชื่นจังเลยนะคะ
อืม เข้ามา ค่ะ ก็ลองปลูกที่บ้านนะคะทุกคนทุกท่านพี่น้อง
มีคนถามว่าที่สวนมีหอยทากหรือหอยเจดีย์ไหมคะตรงนี้เรายังไม่เห็นเนาะหอย
อ๋อไม่เห็นหอยค่ะเราเห็นตัวทาก <laughs> ที่นี่ทากเยอะค่ะแต่เราก็ผาสุกดี
เราเห็นตัวทากที่นี่ทากเยอะค่ะ เอ่อ ทาก ใช่บางที
ไม่ได้ไปเบียดเบียนกัน
บางทีทากก็เลื้อยขึ้นมาบนหมวกบนไหล่บน
อ่า
<laughs> มีมันมันก่อนมีพี่น้องเราโดนทากดูดเลือดด้วยนะกว่าจะรู้อีกทีนึงเขาดูดจนอิ่มแล้วเขาก็
ค่ะ
อาจารย์บอกไม่ต้องทำอะไรเขาก็อิ่มไปแล้วก็ไอ้นั่นไปแล้วเดี๋ยวเขาก็หลุดของเอง
อ่า <laughs>
<laughs> นะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแหละค่ะว่าในในแต่ละเรื่องแต่ละเรามันก็คือบนเนี้ยตอนนี้อากาศยามเช้าเป็นยังไงบ้างคะน้องหลิว
ใช่ค่ะ อากาศเย็นมากเลยค่ะน่าจะประมาณยี่สิบองศากว่าๆ
อื
อากาศเย็นสบายมากเลยนะคะบนภูผาฟ้าน้ำพี่น้องที่อยู่ด้านล่างเป็นยังไงบ้างนะคะเล่าให้ฟังได้นะคะ
ม ค่ะส่งเสียงกันมาให้ข้อมูลกันมาก็ได้นะคะว่าจากการผ่อนปลนโควิดแล้วเป็นยังไงบ้างถ้ายังไงก็อย่างที่บอกค่ะเพราะว่าพี่พี่น้องหลายคนถามมาเหมือนกันเมื่อไหร่จะเปิดศูนย์นะคะเมื่อไหร่จะเปิดค่ายณตอนนี้นี่เรายังไม่ได้เปิดศูนย์นะคะ
อ่า อืม อืม อืม
พี่น้องก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปกับพวกเราได้โดยการทำตามไปนี่แหละค่ะไปลองฟังองค์ความรู้แล้วก็ไปลองปรับใช้กันดูนะคะ และถ้าเกิดว่า เราได้เรียนทฤษฎีแล้วลงมือปฏิบัติมันจะเห็นไงคะว่าอ๋อโอเคเราติดปัญหาอะไร แล้วก็จะเขียนมาถามกันก็ได้นะคะเวลาแล้ววันไหนที่เราเปิดศูนย์ อ่าพี่น้องก็จะสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ร่วมกับพวกเราได้นะคะ นี่
เก็บได้เรื่อยๆเลยนะคะนี่
เขาเก็บนี่นะคะนี่นี่ก็เก็บ เยอะ
<laughs>
พอสมควรนะนี่ถ้าเกิดเก็บไปเหมือนกับแตงกวาเนาะถ้าเราขยันเก็บนี่ก็จะมีทุกวันนะ
ใช่มีทุกวันค่ะน้ำค่ะเขาเริ่มเปิด
ค่ะ อืมเขาเริ่มเปิดสปริงเกอร์นะคะอ่ะอย่างงั้นเราเดินไปบริเวณเออเห็นบอกว่าตรงไหนนะคะที่มียอดฟักทองเนาะ
ต้องระวังนะคะตอนนี้ ยอดฟักทองตรงนี้ก็มีค่ะไอ้ฟักทองก็กำลังขึ้น
ตรงนู้นหรือเปล่าคะ วันวันก่อนได้ยินน้องหลิวบอกว่าอืมเนตรน้ำเต้าน้ำเต้า
อ๋อน้ำเต้าเนตรน้ำเต้าเนตรหรือน้ำเต้าเนตรก็ได้ค่ะ
น้ำเต้าเนตรนี่ออกผลผลิตแล้วหรือยังเอ่ย
ออกผลแล้วค่ะ
อืมเดี๋ยวเราไปชมกันนะตรงนี้นี่คือชุมชนเบิกบานนะคะ
ค่ะ
นี่
นี่คือ
ดอก
ดอกฟักทอง
ดอกฟักทองก็ทานได้นะดอกฟักทองก็ทานได้คืออาจารย์บอกว่าบางทีเราเห็นเขาออกลูกเนาะเขาบอกว่า เออเดี๋ยวกลัว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมีคนบอกว่าถ้าเกิดเราตัดยอด จะไม่ได้กิน
มันจะไม่กินผล
ผลอาจารย์บอกว่าอย่าไปรอตัดยอดมาเลยจริงๆค่ะ
<laughs> คือยอดยอดเราเยอะค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
เพราะว่าเราปลูกเยอะมากเลยนะคะ
คือเนี่ยจะให้พี่น้องดูว่าเขาเนี่ยเนี่ยพี่เอ็ม
อ่าไหนเอ่ย
เขาเขาขึ้นเนี่ยค่ะธรรมชาติมากเลย เนี่ย
ไหนเอ่ย
เขาหาอะไรที่จะเกี่ยวแล้วเขาก็ขึ้น
อ๋อเนี่ยดูสิคะเขาขึ้นของเขาเองเนาะ
กิ่งไม้ ของเขาเองเนี่ยค่ะ
อ๋อเนี่ยดูสิคะ
อ่า
นี่เขาเขาก็ห้อยห้อยตามสายนะเนี่ยนี่เราไม่ได้ไปผูก
<laughs> เรา เราก็เลยปล่อยให้เขาขึ้นไป
เอ่อดูน่ารักมากนี่นะคะ
อืม
แล้วเขาก็จะขึ้นออกดอกตรงนี้น้ำไม่ค่อยถึงหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงเอ่ย
โอ้น้ำถึงค่ะแต่ว่า
แต่เดี๋ยวดูใบค่ะ
แต่ใบเขาใหญ่มาก
ดูใบใหญ่มากนี่ค่ะสังเกตใบใบฟักทองนะ
ใบฟักทอง
นี่ถ้าเกิดว่า เอามาห่อได้เลยนะเนี่ยห่อข้าว
เอาเทียบกับหน้า
เทียบกับหน้านิดหนึ่งอ่านี่ค่ะใหญ่ ใหญ่จริงๆ
<laughs> ใบฟักทองใหญ่มากเลยค่ะ
นะคะใหญ่จริงๆ ค่ะ
อืม
แล้วก็นี่ยอดฟักทองนะคะเขาบอกว่า
อืม อืม
เราก็ ตัดแจกลงไปประกอบอาหารเหมือนกันนี่ก็ใช้เวลารู้สึกว่าตอนนั้นจำได้ว่าลงแปลงพร้อมๆกันหมดเลยเนาะในช่วงประมาณเดือน
อ๋อ ค่ะฝนมาแล้ว
เมษาฝนมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ฝนมาแล้วนะคะแล้วอันนี้ตรงนี้นี่ก็ฟักทองหรือเปล่าคะเนี่ยไม่ใช่เนาะฟักเขียวหรือเปล่าคะ
น่าจะฟักเขียวอะค่ะ
อ่านี่เราให้ฟักเขียวเลื้อยไปตามต้นไม้นะคะเนี่ยฟักเขียวเริ่มออกดอกแล้วเหมือนกันนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะเห็นต้นไม้ที่มี เอ่อผลไม้ ย้อยลงมาให้เราเห็นนะคะก็คือเราไม่ต้องทำค้างแต่เราก็จะให้เขาขึ้นไปกับต้นไม้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ
อืม
อ่าโอเค ก็เราก็ให้เห็นบรรยากาศของชุมชนเบิกบานด้านบ้านด้านล่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไว้ถ้าเรามีโอกาสเราจะพาไปดูชุม
ชุมชนแจ่มใส
ชุมชน แจ่มใสแล้วก็ดูชุมชนผาสุกนะคะ
ผาสุก ค่ะ
ก็วันนี้ก็เราก็
ขอลาไปก่อนนะ
รายงานเนาะรายงานรายงานความคืบหน้าให้กับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ทุกท่านขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิต
ค่ะ
ที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นะคะ
ไปผลให้พ้นทุกข์ค่ะ
ค่ะเจริญธรรมสมดี
ความสำนึกดีค่ะ
สาธุค่ะอนุโมทนานะคะ